Config รถใหม่ไม่มีให้กดแล้วนะครับสำหรับเบรก carbon ceramic ใน Porsche Cayenne ครับวันนี้ครับลูกค้าเลือกติดตั้งชุดเบรก carbon ceramic กับทางเราครับเลือกใช้เป็นจานจากแบรนด์ H.DRIVE นะครับเดี๋ยวตามมาดูรายละเอียดของชุดเบรกนี้ไปพร้อมๆกันในคลิปเลยครับ และชุดเบรก carbon ceramic นะครับเราได้จัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามมาดูกันเลยครับผม ในส่วนของคาลิเปอร์ด้านหน้านะครับเป็นคาลิเปอร์ขนาด สิบ pot นะครับมาพร้อมกับตุ้ม balance นะครับตัวนี้ตรงรุ่นสำหรับ Porsche Cayenne โดยเฉพาะเลยครับและในส่วนด้านหลังนะครับเป็นคาลิเปอร์ สี่ pot นะครับแล้วมาดูในส่วนของจานเบรกกันบ้างนะครับเป็นจานจากแบรนด์ H.DRIVE นะครับจานหน้ามีขนาดไซส์อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ มิลนะครับและด้านหลังขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิลนะครับผมในชุดเบรกนี้นะครับทางเราได้จัดเตรียมอุปกรณ์มาให้แบบครบๆเลยไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ้าเบรกด้านหน้านะครับนี่เลยครับของใหม่แท้จากโรงงานนะฮะถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของผ้าเบรกด้านหลังนะครับตัวนี้เลยตรงรุ่นเลยนะครับอย่างอื่นก็จะมีในส่วนของสายเซ็นเซอร์นะครับชุดน็อตต่างๆนะครับและสุดท้ายทางเราก็ได้จัดเตรียมแผ่นบังฝุ่นมาให้ด้วยนะครับสำหรับ Porsche Cayenne รุ่นนี้เพราะว่าของเดิมที่มาจากโรงงานจะมีขนาดเล็กกว่าเมื่อเปลี่ยนชุดเบรกนี้ทางเราก็มีให้ด้วยนะครับมั่นใจได้เลยครับสินค้าที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็นของใหม่แท้จากโรงงานแน่นอนนะครับไม่ใช่ของบิ้วหรือของมือสองแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเรารอชมติดตั้งชุดเบรกนี้ไปพร้อมๆกันครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วลุคของรถคันนี้จะออกมาเป็นแบบไหนรอชมพร้อมกันเลยครับไปครับ
Get down, everybody get down, everybody get the rhythm, everybody, body get down, everybody get down, everybody get it, rhythm, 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 get down, everybody get down, everybody.
หลังจากที่ติดตั้งชุดเบรกไปแล้วลุคของรถจะเปลี่ยนไปแค่ไหนตามมาดูพร้อมกันเลยครับและสำหรับ Porsche Cayenne e-Hybrid คันนี้นะครับติดตั้งเป็นล้อขนาดไซส์ ยี่สิบสอง นิ้วมาแล้วนะครับซึ่งของเดิมนะครับชุดเบรกจะมีขนาดเล็กกว่านะครับทางเจ้าของเนี่ยอยากได้ชุดเบรกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อดูเต็มดูแน่นดูหล่อขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับด้านหน้านะครับเลือกใช้เป็นคาลิเปอร์ขนาด สิบ pot นะครับมาพร้อมกับจาน carbon ceramic ครับไซส์ สี่ร้อยสี่สิบ มิลนะครับเมื่อติดตั้งไปแล้วก็จะดูเต็มกว่าเดิมดูแน่นกว่าเดิมนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังเป็นคาลิเปอร์ สี่ pot นะครับมาพร้อมกับจาน สี่ ร้อยสิบ มิลนะครับ ท่านใดนะครับที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะทราบกันดีนะฮะว่าชุดเบรกเดิมเนี่ยมีขนาดเล็กกว่านะครับ ถ้าต้องการอัปเกรดชุดเบรกให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ติดต่อทางเรามาได้เลยครับ ทางเรามีชุดเบรกรองรับสำหรับ Porsche Cayenne รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ สามารถติดต่อเข้ามา มีสินค้าพร้อมติดตั้งเลยครับ และซื้อสินค้าที่เรานะครับ มั่นใจได้เลยว่าเป็นของใหม่แท้จากโรงงานแน่นอน ไม่ใช่ของบิวหรือของมือสองนะครับ และที่สำคัญอุปกรณ์ในชุดก็ยังจัดเตรียมมาให้กันแบบครบๆเลย ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ ฝากไปด้วยครับ ผลงานการติดตั้งของแต่งเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดเบรกหรือชุดช่วงล่างนะครับ หรือของแต่งอย่างอื่นนะครับ สามารถเข้าไปติดตามกันได้ที่ช่อง YouTube TSChannel Thailand นะครับ วันนี้ครับผมแมนขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับ บ๊ายบายครับ
Get down, everybody get down, everybody get the rhythm, everybody, body get down, everybody get down, everybody really, really, rhythm, really, really, rhythm, get down, everybody get.